ล่าสุดแม่ทัพแกไปที่ไหนนะมีแต่คนกรี๊ดกูงงมากเลยมึง
ฉันลืมทุกความเหงา ทุกนาทีที่เราไกลกันมันเหมือนฝันเธอคือคำ
ผมละขำครับ ขำแม่ทัพกุ้งครับ
ที่ฉันต้องการ
กุ้งอย่างนี้
เธอคือทุก
เอฟ ซี เนี่ยต้องมีกฎ
เธอคือทุก
ต้องมีกฎ จะมาให้ เอฟ ซี กอด เอฟ ซี หอมแก้มนี่ชิบเดียวเลย โดยเฉพาะ เอฟ ซี ถ้าดูแล้วยังสาวยังสวยนี่ใกล้ไม่ได้เลยนะครับ
นี่แม่ทัพภาคที่สองหรือว่านักร้องเกาหลีคะคุณพี่ณเดชน์ยังไม่เคยถูกกรี๊ดขนาดนี้เลยโอ้ กลายเป็นโอปป้าไปแล้ว
ขวัญใจประชาชนคนไทยนี่นะครับ ท่านแม่ทัพภาคที่สองแม่ทัพกุ้งนะครับ หน้าตาแกก็หน้าฟัดอยู่แล้วนะครับ ใครเห็นก็แก้มป่องด้วยแม่ทัพกุ้งอ่ะ พวกก็หอมฟอดฟอดฟอดเข้าไป